สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพ ทุกวันศุกร์ครับเวลา 14 นาฬิกาครับ เข้าสู่รายการก้าวไปกับ อจ. ก้าวไปกับ อบจ. พัทลุงครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ก็ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา 14 นาฬิกาครับ มาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังในรายการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับ รายการชื่อว่าก้าวไปกับ อบจ. ครับ เป็นตัวย่อ ทีนี้ก็รายการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนี้ครับ จะแพร่ภาพสดผ่านทางเฟซบุ๊ก แฟนเพจชื่อว่าเพจก้าวไปกับ อบจ. ทุกท่านครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามข้อมูลข่าวสารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง วันนี้วันศุกร์วันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2564 พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ เราก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ครับ ส่งท้ายปีเก่าผ่านพ้นมาเราอยู่ในปีใหม่ครับ ในปีใหม่ 2565 นะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ จาก อบจ. พัทลุง นายวิสุทธิ์ ธรรมเพชร โลกหมุนเวียนเปลี่ยนผันรายวันหยุด ไม่สิ้นสุดเปลี่ยนเวลาตามราศี จากคืนวันเป็นเดือนเลื่อนเป็นปี ทุกสิ่งนี้เปลี่ยนยามไปตามวัน เอาความดีมีคุณธรรมนำชีวิต เอาความคิดปัญญามาสร้างสรรค์ เอาความรักสามัคคีมีต่อกัน สิ่งสำคัญทำดีไว้ให้แผ่นดิน ในโอกาสปีใหม่นี้ ขึ้นปีขาล ให้ผู้ฟังแฟนรายการสมถวิล หวังสิ่งใดจงสมอารมณ์จิน ทุกข์หายสิ้นสดสวย รวยเงินทอง นั่นก็เป็นของขวัญปีใหม่ ส่งความสุขปีใหม่ 2565 ครับ จากนายวิสุทธิ์ ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง และบุคลากร คณะผู้บริหารและบุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คำว่าปีใหม่เนี่ย ปีใหม่นะครับ คือปีเวลาที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ 365 วันครับ นะครับ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ 365 วัน ปีกลายนะครับ ถือว่าปีกลายคือปีที่ผ่านมาแล้ว ปีมะโว้ระยะเวลานานมาแล้ว ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อใดครับ ทีนี้ปีปฏิทินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม นั่นก็คือปีปฏิทิน ปีการศึกษานี่ครับ ช่วงเวลาที่สถานศึกษาทำการสอนในรอบ 1 ปี ปีงบประมาณคือระยะเวลาตั้งแต่ 1 ตุลาคม ถึงวันที่ 30 กันยายนของปีถัดไปครับ ปีนักษัตร ปีนักษัตรแบบไทยใช้วันขึ้น 1 ค่ำเดือนอ้าย ถ้าแบบอินเดียนะครับ แบบอินเดียใช้วันขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ปีเถลิงศก จุลศักราชที่ว่ามีตัวย่อว่า จ.ศ. นี่ครับ วันสงกรานต์ 16 เมษายน เริ่มนับ จ.ศ. ใหม่ เริ่ม จ.ศ. 1 เมื่อพุทธศักราช 1181 นะครับ ศักราชเนี่ย เวลาที่กำหนดตั้งแต่จุดใดจุดหนึ่งเป็นปีๆ เป็นปีที่ใช้ศกนะครับ ใช้ศกพุทธศักราช พ.ศ. เนี่ยนับตั้งแต่วันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพาน เถลิงคริสตศักราชนะครับ ค.ศ. เนี่ยนับตั้งแต่พระเยซูคริสต์ประสูติ พ.ศ. 543 จุลศักราชนี่ครับ พระสังฆราชนะครับ ยุคโลหะทหารนี่ครับ พ.ศ. 1181 รัตนโกสินทร์ศก ที่มีตัวย่อว่า ร.ศ. คือ ร.5 กำหนดขึ้นเริ่ม พ.ศ. 2325 ปีอธิกมาสคือปีที่มีเดือน 8 สองหนนะครับ ปีอธิกสุรทินเนี่ย ปีอธิกสุรทินคือปีที่เดือนกุมภาพันธ์มี 29 วันนะครับ 366 วันเนี่ย ปีอธิกวารนะครับ เป็นปีที่เดือน 7 แรม 15 ค่ำ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ในวันปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราติดยาวกัน 7 วันอันตรายอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำมาให้พ่อแม่พี่น้องทราบ นำมากราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบว่าแต่ละปีแต่ละปีนะครับ บางปีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาก บางปีอุบัติเหตุเกิดขึ้นน้อย เกิดจากอะไรครับ เกิดจากความประมาทนะครับ บางคนก็ไม่ได้ประมาทนะ แต่อุบัติเหตุ บางคนเนี่ยกินเหล้าเมา การใช้รถใช้ถนนไม่มีระเบียบวินัยนะครับ ขาดระเบียบวินัยเมากัน เมาแล้วขับนะครับ ไม่เคารพกฎจราจร ลดอุบัติเหตุ 7 วันอันตรายตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2565 47 วันอันตรายครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นในจังหวัดพัทลุง 36 ครั้งครับ บาดเจ็บ 40 ราย เสียชีวิต 4 ราย ก็พอสมควรแล้วครับ เสียชีวิต 4 ราย อันนี้นะครับเป็นข้อมูลจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงนะครับ นำมากราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ผมจะนำท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเนี่ยครับ ไปพบกับข่าวของ อบจ. ก้าวไปกับ อบจ. เรื่องแรกนี่ครับ เมื่อวันคารวันที่ 4 มกราคม 2565 เวลา 10 นาฬิกานี่ครับ นายณัฐกิจ หนูโรจน์ นายณัฐกิจ หนูโรจน์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงครับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ได้ร่วมต้อนรับข้าราชการโอนย้ายมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจำนวน 1 ราย ข้าราชการที่หน่วยงานอื่นนะครับ โดยมากก็เป็นคนท้องถิ่นด้วยกันที่โอนย้ายมา จากเทศบาลก็ดี จาก อบต. ก็ดีนะครับ จากเทศบาลนคร หรือว่าเทศบาลเมือง หรือเทศบาลตำบล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ถือว่าเป็นสังกัดตกปกครองท้องถิ่นด้วยกันนะครับ เข้าปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่างครับ ผู้อำนวยการกองช่างเดิมมันนายกิจจา เพชรกาดครับ นายกิจจา เพชรกาดได้เกษียณอายุราชการ คราวนี้ผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการช่าง ผู้อำนวยการกองช่างคนใหม่นะครับ ก็เดินทางมารับตำแหน่งนะครับ นายณัฐกิจ หนูรอดเนี่ยนะครับ ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกนี่ครับ ก็รับต้อนรับให้ความอบอุ่นนะครับ นั่นเรื่องแรก เรื่องที่สองเนี่ย ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2565 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายวิสุทธิ์ ธรรมเพชรครับ นายวิสุทธิ์ ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจนะครับ ก็เรียกว่าเศรษฐกิจฐานรากปี 2565 นะครับ จังหวัดพัทลุงเนี่ย เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากปี 2565 จังหวัดพัทลุงเนี่ย ของจังหวัดพัทลุงครับ ณ ห้องประชุมกาบบัว ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดพัทลุง พ่อแม่พี่น้องก็ทราบอยู่นะครับว่าเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วเราอยู่ในช่วงของโควิดนะครับ ธุรกิจหรือเศรษฐกิจต่างๆ สถานประกอบการ โรงงานนะครับ สถานประกอบกิจ สถานประกอบร้านอาหารอะไรต่างๆ นี่ โรงแรม ก็มันซบเซาไปหมดแล้วครับ ซบเซาไปหมด ไม่ใช่เฉพาะแต่จังหวัดพัทลุงครับ ทั่วโลก ผมแหลงเป็นภาพรวมเลยว่าทั่วโลกนะครับ นั่นก็พ่อแม่พี่น้องคงทราบกันแล้วนะครับ ทีนี้มาเรื่องที่สามนี่ครับ เรื่องที่สาม ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่เป็นเรื่องนโยบายนะครับ วันที่ 5 มกราคม 2565 เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีครับ นายวิสุทธิ์ ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงครับ เป็นประธานประชุมคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของส่วนราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย หัวหน้าส่วนราชการในองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนี้ประกอบด้วยผู้อำนวยการกองต่างๆ นะครับ มีอยู่หลายกอง อันเนี้ยสอดคล้อง ในการร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงตั้งเก้าด้านนะครับเก้าด้านนี้เป็นนโยบายเพื่อให้เกิดประโยชน์ กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงอย่างสูงสุด นะครับและเป็นเรื่องของนโยบายนะครับท่านนายกนี่นายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรเข้ารับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงก็ได้แถลงนโยบายครับแถลงนโยบายต่อสภา นะครับต่อสภาเขาเรียกต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงซึ่งมีประธานสภานั่งเป็นประธานรองประธานสภาและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงตั้งทุกเขตเลยนะครับ แต่นี่ก็ตามที่ได้มีประกาศกับประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ให้นายกนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเมื่อดำรงตำแหน่งนี้ก่อนที่จะดำรงตำแหน่งเนี่ยมีการประชุมสภาสมัยแรกนะครับสมัยแรกก็ไม่เรียกว่าสมัยสามัญนะครับ ประชุมสมัยแรกและกำหนดเป็นสมัยสามัญขึ้นสี่สมัยอันนี้ครับตามที่ผมกราบเรียนแล้วเพราะว่าจะประชุมนอก สมัยสามัญตั้งสี่สมัยแต่ประชุมนอกนี้ไปนะเขาเรียกประชุมวิสามัญวิสามัญคือสมัยพิเศษ นายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรนี่ครับนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้กำหนดนโยบายบริหารราชการที่ยึดมั่นในหลักธรรม นะครับก็เรียกหลักธรรมาภิบาลหลักธรรมาภิบาลโดยมีความสอดคล้องกับหมวดสี่อำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมนะครับพ.ศ. 2562 และก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องตลอดจนนโยบายของรัฐบาลและยุทธศาสตร์ชาติครับ ยุทธศาสตร์ชาติมันตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2580 นะครับ อันนี้ก็นายวิสุทธิ์ธรรมเพชรได้แถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงให้ทราบถึงแนวทางการบริหารราชการที่จะดำเนินการเพื่อพัฒนาจังหวัดพัทลุงนี้ครับให้มีความก้าวหน้ามั่นคงประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่อย่างมีความสุขอันนี้ครับจังหวัดพัทลุงจะเป็นจังหวัดที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยครับแต่เนื่องจากขณะนี้ครับมีปัจจัยต่างภายในและภายนอกเปลี่ยนแปลงไปมากมันเป็นธรรมชาติและเป็นสัจธรรมเรื่องการเปลี่ยนแปลงนี่ครับเพื่อให้การบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนี่ครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล คณะผู้บริหารจึงได้กำหนดนโยบายในการบริหารราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงไว้เก้าด้านครับ เก้าด้าน ซึ่งผมจะนำมากราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เข้าไปกับ อบจ. นี่ครับได้ทราบ เก้าด้านนี้ ด้านแรกก็ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านโครงสร้างพื้นฐานสำคัญมากครับ เป็นอันดับแรก เป็นเบื้องแรก โครงสร้างพื้นฐานและการจัดบริการสาธารณะนี่ครับ นี่เป็นนโยบายนะครับ ด้านโครงสร้างพื้นฐานนี่ครับ ประการที่สองก็คือด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ด้านเศรษฐกิจในการท่องเที่ยวเนี่ย การท่องเที่ยวนี่พี่น้องครับ นะครับ กิจการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการส่งเสริมนะครับ ให้อาชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดพัทลุงเราเนี่ย ด้านการท่องเที่ยวเรามีศักยภาพนะครับ เรามีน้ำ เรามีทะเล เรามีภูเขา เรามีป่าธรรมชาตินะครับ และเรามี ก็เรียกว่าป่าเขานาเล อันนี้ป่าเขานาเล เรามีเล ถึงแม้จะเป็นทะเลน้ำจืด เป็นทะเลเล็กๆ นะครับ แต่ว่าเป็นทะเลนะครับ ด้านสาธารณสุข เพื่อสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ด้านการศึกษา การศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ การศึกษา ด้านการกีฬา กีฬาก็มีความสำคัญนะครับ การศึกษา กีฬา ด้านการจัดระเบียบชุมชน สังคม การรักษาความสงบเรียบร้อย และการบรรเทาสาธารณภัย สาธารณภัยก็เนี่ยครับ ภัยต่างๆ อุทกภัย อุทกภัยก็คือน้ำท่วม อัคคีภัย ไฟไหม้ อะไรแบบนี้ ไฟไหม้เราไม่ค่อยเกิดหรอกครับ แต่อุทกภัยเราเกิดในช่วงเดือนธันวาคม มกราคมนี่ครับ พฤศจิกา ธันวา มกรา เราจะเกิดอุทกภัยอย่างร้ายแรง ตามที่ผ่านมาแล้วนี่ครับ ตามที่พ่อแม่พี่น้องได้ทราบนี่ครับ แล้วก็ด้านการกีฬาแล้วกับจัดด้านการจัดระเบียบชุมชน ความสงบเรียบร้อย ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันนี้สำคัญมากครับ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเนี่ยที่มีโดยธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็ดีด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการบริหารนะครับ จัดการองค์กรนะครับ ด้านการบริหารจัดการองค์กรนี่เป็นนโยบาย เป็นนโยบายที่ท่านนายกวิสุทธิ์ ธรรมเพชรได้แถลงต่อสภานะครับ เมื่อวันคารวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ มาเรื่องที่สี่นะครับ วันที่ 5 มกราคมครับ 2565 เวลา 9 นาฬิกาครับ นายวิสุทธิ์ ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงครับ ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองคลัง เจ้าหน้าที่กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ออกเก็บค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง จากผู้พักในโรงแรม และจัดเก็บภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง จากการค้าน้ำมันและยาสูบนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุงนี่ครับ ซึ่งการดำเนินงานอันนี้ครับเป็นการช่วยเหลือ เป็นการบริการแก่โรงแรม แก่สถานประกอบการนะครับ จังหวัดพัทลุงให้เป็นไปตามระเบียบของกฎหมายนะครับ อันนี้ท่านนายกวิสุทธิ์ ธรรมเพชรเนี่ยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการโรงแรมไม่ต้องเดินทางมา ไม่ต้องเดินทางมาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ท่านจัดบุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงที่เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บภาษีคือกองคลังครับ ไปบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องถึงสถานที่ประกอบการนะครับ อันนี้ที่ผ่านมานี่ครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้รับความร่วมมือด้วยดีจากผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการให้ความร่วมมืออำนวยความสะดวก ก็ต้องขอบคุณไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ นี่เรื่องต่อมานี่ครับ เป็นเรื่องของอันนี้นะครับ <coughs> เมื่อวันที่ 6 มกราคม กับวันพฤหัสวันที่ 6 มกราคม 2565 เวลา 10 นาฬิกานี่ครับ นายวิสุทธิ์ ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้นายพา พร้อมคำ นายพา พร้อมคำ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมประชุมหารือเรื่องการกำหนดทิศทางสินค้าพืชกระท่อม พืชกระท่อมไทยไปตลาดโลกครับ ซึ่งจัดโดยคณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณครับ เรื่องท่อมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะต่อเติมไปสักนิดนะครับ เรื่องท่อมนี่ เรื่องกระท่อม เรื่องกัญชงกัญชานี่ครับ มันเป็นข่าวแต่ว่าตอนนี้ โอ้ ดังมากครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนะครับ ก็เรียกว่าขับเคลื่อนแผนพัทลุงเมืองสมุนไพรครับพี่น้องครับ เมืองสมุนไพรครบวงจร เราได้เปิดสมุนไพรไปแล้วที่บ้านนา บ้านนายอุทัย บุญดำนี่ครับ เป็นการทุกภาคส่วน พ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มสมุนไพรในจังหวัดพัทลุงเราเนี่ยมีมาก การเดินสมุนไพรนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนแผนพัทลุงเมืองสมุนไพรครบวงจร 2566 ครับ ถึง 2570 ครับ นี่ที่กำหนดแผนไว้นะครับ เป็นแผนระยะยาว องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้ลงนาม MOU ครับ ก็ได้ลงนาม MOU ร่วมกับคณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุงนี่ครับ เมื่อวันจันทร์วันที่ 27 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานี่ครับ โดยการประชุมหารือเรื่องนี้นะครับ ผ่านระบบออนไลน์นะครับ ณ ห้องนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ กระท่อมนี่ครับ ผมกราบเรียนเพิ่มเติมไปนะครับ กระท่อมนี่ตอนนี้เขาอนุญาตให้ขายได้ครับ ใบมันขายได้ เมล็ดมันขายได้ ต้นมันขายได้นะครับ แต่ท่านอย่าเอากระท่อมไปผลิตเป็นน้ำ ถ้าเอากระท่อมไปผลิตเป็นน้ำ ถ้าเอาผลิตเป็นน้ำแล้วเรากินเอง เราดื่มเองนี่ได้ ไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าท่านผลิตน้ำกระท่อมไปเป็นน้ำไปขายถูกจับทันทีครับ ปรับ 300,000 บาทนะครับ ติดคุก 6 เดือน คุกนี่อย่าติดเลยครับเดือนนึงก็อย่าติดเลยวันหนึ่งก็อย่าติดเลยครับคุกนี่เรือนจำเรือนจำไม่มีเคยอยากอยู่นะครับเรือนที่ก็ไม่อยากไปคือเรือนจำโรงที่ไม่อยากไปคือโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นนำกระท่อมรับทราบนะครับอันนี้ท่านนายกวิสุทธิ์ได้ทำ MOU กับมหาวิทยาลัยทักษิณให้เป็นประโยชน์มันมีประโยชน์ในทางการแพทย์ด้วยกระท่อมนี้กัญชงกัญชาก่อยแรงกันในโอกาสต่อไปนะครับคดีเรื่องที่6นะครับวันพฤหัสบดีที่6 มกราคมเวลา 10 นาฬิกานางดุษฎีจันทร์ภูมิรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเป็นประธานประชุมการปรับโครงสร้างและการถ่ายโอนภารกิจระหว่างกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงณห้องประชุมเล็กองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเพื่อให้การถ่ายโอนภารกิจเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับการปฏิบัติงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบครับอันนี้ทำ ไปมีการประชุมกันนะครับก็จะมีการถ่ายโอนต่อไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจะรับการถ่ายโอนนะครับโรพโซโตนะครับคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสถานีอนามัยเดิมเลยครับโอนรับโอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเรื่องที่7นะครับวันพฤหัสบดีที่6 มกราคม 2565 เวลา 10:30 น.นายวิทุตธรรมเพชรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงในหมอไม้นายห้านปีรักไปสั้นสิ้นนายห้านปีรักไปสั้นสิ้นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนี่ครับพร้อมโดยคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเข้ารับฟังการพิจารณาโครงการ1จังหวัด1 Market นะครับ1 Market Place โดยการนำเสนอรายละเอียดโครงการและร่างบันทึกข้อตกลงโดยบริษัทนะครับปาร์ติเคิลนะปาร์ติเคิลลับปาร์ติเคิลคลับกับจำกัดนะซึ่งนายชัยนัทพงษ์สามารถกรรมการบริหารผู้จัดการในฐานะผู้รับผิดชอบได้นำเสนอรายละเอียดโครงการนี้ครับพร้อมพิจารณารายการสินค้าของศูนย์โอท็อปซึ่งจะคัดเลือกเพื่อเข้าร่วมโครงการ1จังหวัด1 Market นะครับในครั้งที่1ณองค์ประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับเราคอยติดตามวันนี้คอยนำมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบในโอกาสต่อไปรายละเอียดต่างๆนี่ครับ ข่าวที่8เรื่องสุดท้ายวันนี้นะครับคือวันที่4 มกราคมที่ผ่านมานี่ครับ เวลา 18 นาฬิกากับกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพี่น้องครับอยู่ที่สนามกีฬากลางนะครับสนามกีฬากลางมุมหนึ่งของสนามกีฬากลางเป็นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับบรรเทาสาธารณภัยนี้ต้องไปอยู่ที่กว้างๆกับพอมีอุปกรณ์มากมายนะครับและสมาชิกบุคลากรก็ประจำอยู่ที่นั่นทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ ได้รับแจ้งจากศูนย์นาเรศรครับศูนย์นเรนทร1669ครับได้ออกให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ จากอุบัติเหตุระหว่างมอเตอร์ไซค์และรถกระบะในพื้นที่ถนนกว้างขาขึ้นครับ ตรงข้ามหน้าสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพัทลุงครับ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอยู่ที่ตำบลตะโหนดด้วน อำเภอควนขนุน ติดกับสนามกีฬานะครับ ถ้าเราไปจากพัทลุงจะอยู่ขวามือติดกับสนามกีฬา ก่อนถึงร้านหลานตาชูตรงนั้นแหละครับ ก็เรียกว่าสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ อยู่ที่อำเภอนุ มีผู้บาดเจ็บสองรายครับ มีผู้บาดเจ็บสองราย เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงและลูกข่ายกู้ภัยพัทลุงนี้ครับ ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วได้กู้ชีพองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเนี่ย ส่วนหน้าที่ 2 ในพื้นที่อำเภอควนขนุนนี่ครับ นำส่งผู้บาดเจ็บเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลควนขนุน เพื่อทำการรักษาต่อไปอย่างนี้ครับ หน่วยกู้ภัยมีประโยชน์มากครับ หน่วยกู้ภัยเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ สร้างประโยชน์และช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง นี่ถ้าหน่วยกู้ภัยไม่ไปครับ นะครับ แสลงภาษาบ้านเราว่า พ้นแล้วครับ พ้น <laughs> ถึงแก่เสียชีวิต ต่อมาในวันพุธ วันที่ 5 มกราคมนี้ครับ เวลา 11 นาฬิกาใน ให้การสงเคราะห์ ให้การอนุเคราะห์รถบรรทุกน้ำจำนวนหนึ่งคันครับ ให้รถบรรทุกน้ำจำนวนหนึ่งคัน เพื่อฉีดน้ำแรงดันนะครับ แรงดันสูง ฉีดล้างคราบดินโคลน คราบสกปรก ใบไม้บนสะพานหน้าวัดตาแคนะครับ สะพาน อบจ. พัทลุง หน้าวัดตาแค มีสะพาน อบจ. นะครับ ทางทิศตะวันออกไปจากพัทลุงอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก้าวไปทางซ้ายมือเป็นสะพาน อบจ. ครับ ถนนหน้าวัดตาแคนี่ครับ เพื่อเตรียมพิธีวางศิลาฤกษ์บุญดบ ก็เรียกว่าบุญดบกับประดิษฐานพ่อขุนศรีศรัทธานะครับ พ่อขุนศรีศรัทธาตาแคเนี่ยมีขึ้นในวันที่ 6 มกราคม ซึ่งมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการนะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิด รัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ขุนศรีศรัทธาโนราเกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงครับ อันนี้ครับนะครับ ถือว่าเป็นเกียรติประวัตินะครับ เป็นสิริมงคลกับพ่อแม่พี่น้องในตำบลตาแค เมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมานี่ครับ สำเร็จลุล่วงเรียบร้อย โดยนายเสรีนะครับ นายเสรี นายกเทศมนตรีนะครับ ตำบลตาแคนี่ครับ เป็นเจ้าภาพ นะครับ พ่อแม่พี่น้องตำบลตาแคได้ไปร่วมกิจกรรมกัน ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในวันศุกร์หน้านะครับ ในวันศุกร์หน้าก็มีข้อมูลข่าวสารที่จะนำมาเสนอพ่อแม่พี่น้อง ผมเกริ่นไปก่อนนะครับ เรื่องแรกก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง นายวิสุทธิ์ ธรรมเพชรนี่ครับ ได้กำหนดจัดเทศกาลกระเช้าของขวัญปีใหม่นะครับ ถึงระหว่างวันที่ 15 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม คือส่งท้ายปีเก่าเริ่มตั้งแต่ 15 ธันวาคมครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดวันที่ 15 มกราคม สมัยก่อนก็ส่ง สคส. ครับ ส่ง สคส. สคส. ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ อันนั้นถือว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ แสดงจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ปีใหม่วิถีใหม่มอบกระเช้าโอท็อปให้แก่กันซึ่งกันและครับ และนี่เป็นการช่วยเหลือแบ่งปันรายได้สู่ชุมชนนะครับ ท่านนายกวิสุทธิ์ ธรรมเพชรเป็นเจ้าภาพครับ และก็เรื่องต่อไปก็วันที่ 11 มกราคมนี้ครับ กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้ประชุมคณะกรรมการรับนักเรียนระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงครับ โรงเรียนในจังหวัดพัทลุงที่สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงมีสามโรงเรียนครับ มัธยมสองโรงเรียนนะครับ และขยายโอกาสหนึ่งโรงเรียน มัธยมโกมากกับปากพะยูน มัธยมอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัย และก็โรงเรียนขยายโอกาส โรงเรียนวันแค วันครู 2500 บ้านตาแคนะครับ กรณีการจัดเจ้าหน้าที่นะครับ ในวันที่ 10 มกราคมที่จะถึงเนี่ย กองการเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจัดประชุมคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถ และประสบการณ์การทำงานเพื่อโอนข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นเป็นสังกัด อบจ. ที่ห้องประชุมเล็กนะครับ อันนี้ก็จึงประชาสัมพันธ์เกริ่นๆ ไว้ก่อนนะครับ ประชาชนสามารถติดต่อศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย ดินถล่ม องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง หน้ากองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ผมกราบเรียนแล้วอยู่ที่สนามกีฬากลาง ตรงนั้นติดตำบลท่าเขาเจี๊ยะครับ หมู่ที่ 1 นะครับ และผู้ชมสามารถนะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารพร้อมด้วยสาระความรู้ ที่ก้าวไปกับ อบจ. พัทลุงนะครับ ได้ทางเฟซบุ๊กนะครับ เฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับ ผมก็นำมาประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบนะครับ อันนี้ก็ไม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์วันพรุ่งนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติครับ วันเด็กแห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติเนี่ยผมค่อยนำมาพูดในวันโอกาสต่อไปนะครับ วันแรกของวันเด็กแห่งชาติ ที่การจัดวันเด็กแห่งชาตินะครับ วันนี้นะครับก็นำคำขวัญวันเด็กของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มอบคำขวัญวันเด็กนะครับ ปี 2565 ปีนี้ตรงกับวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2565 วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนครับ ของเดือนมกราคมเนี่ย ให้เด็กและเยาวชนไทยนะ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เป็นข้อคิดคติเตือนใจให้กับอนาคตของชาติครับ นั่นก็คือคำขวัญวันเด็กปี 2565 ครับ โดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา คือรู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ นั่นเป็นคำขวัญวันเด็กนะครับ คำขวัญวันเด็กกันนี้วันนี้นะครับ หลังจากที่ผมจบรายการแล้วนี่ครับ ผมจบรายการก้าวไปกับ อจ. พัทลุง โดยกระผมนายวิจิตร ดำประสิทธิ์ครับ ท่านจะได้รับชมนะครับ ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ชวนคิดนะครับ ช่วงที่ 2 ชวนคิดชวนคุย ชวนคิดชวนคุยครับ ผู้ดำเนินรายการเป็นสุภาพสตรี คุณปิเลยพรรุดคงครับเป็นสุภาพสตรีใจเป็นภาษาราชการก็เรียกภาษากรุงเทพบ้านเราเนี่ยเสียงว่านหนุ่มนวลน่าควังครับใบเฉยมีความสุขท่านผู้ฟังก็มีความสุขผู้ที่ดำเนินรายการก็มีความสุขนะครับแล้วก็ผู้ร่วมรายการนะครับผู้ร่วมรายการการจะติดตามรับฟังนะครับชวนคิดชวนคุยช่วงติดซ่องวันนี้นะครับ บุคลากรประจำ ห้องเทคนิคนี่ครับกระตดสะพุนดำหนุ่มกับเกรียงศักดิ์กวดริมนะครับและก็คุณปิไลพรรุดคงวันนี้ผมวิจิตรดำประสิทธิ์ผู้ดำเนินรายการตรงกราบขอบพระคุณและก็ให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญในช่วงปีใหม่นะครับปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จอุดมด้วยลาภยศสรรเสริญสุขนะครับแล้วอยู่เย็นเป็นสุขดูแลสุขภาพกายกับสุขภาพกายที่เข้มแข็งสุขภาพจิตที่อบอุ่นนะครับอบอุ่นแล้วก็วันนี้กราบลาไปก่อนสวัสดีครับ